สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมดำดิ่งสู่จักรวาลสุดสยองผ่าน Outlast The Murkoff Account ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องจากเกม Outlast ที่เป็น comic แยกย่อยเพื่อให้เราได้เข้าใจตัวละครและจักรวาลนี้มากยิ่งขึ้น เนื้อหาต่อไปนี้อาจจะมีภาพที่รุนแรง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เรื่องเริ่มต้นขึ้นที่ The Pauls ก็ได้คุยกับเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง ซึ่งเจ้าหน้าที่คนนี้ก็คือเจเรมี่แบร์นั่นเอง เขาบอกว่าจากการเกิดเหตุที่ส่งผลต่อกับผู้หญิงที่อยู่ใน Mount Massive Asylum จึงได้กักบริเวณพวกเธอไว้ก่อน และปิดตัวการทดลองชั้นใต้ดินไว้ ซึ่งส่วนใหญ่มันจะส่งผลให้ผู้หญิงตั้งครรภ์เทียม เขาได้ทำการพูดรหัสเอสกิโมลูเบน ซึ่งมีแค่พอลีนเท่านั้นที่เข้าใจ เพราะเจเรมี่ต้องการจะวัดเชิงเจ้าหน้าที่ทั้งสองนี้ ว่าใครควรจะได้รับรู้ถึงสิ่งที่เขาจะพาไปดู ในตอนที่แล้วริชาร์ดเทรเกอร์ได้ถูกจับไปเป็นหนูทดลองให้กับเมอร์คอฟ เพราะการกระทำของเขา เขาได้ถูกส่งเข้าเครื่อง Morphogenic Engine และเจเรมี่ชื่นชมพอลีนและชวนเธอไปดื่มกับเขา แต่เธอปฏิเสธไป ขอขยายรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ หนึ่งในคนที่อยู่ในบริษัทเมอร์คอฟอย่างมิเชลที่ได้ไปบอก The Pulse ว่าริชาร์ดแสดงพฤติกรรมที่รุนแรงและวิกลจริต ริชาร์ดเนี่ยคิดว่าเด็กที่อยู่ในท้องเป็นลูกของเขา นั่นคือสาเหตุที่เขาอยากให้เธอทำแท้งเหลือเกิน แต่เราก็ได้รู้อยู่แล้วว่าเธอไม่ได้ตั้งครรภ์จริงๆ และมิเชล เธอได้ให้คนมาทำหน้าที่แทนเธอ เพราะถ้าเธอโดนไล่ออกก็จะไม่มีเงินเก็บสำหรับคลอดครับ และถ้าไปบอกอะไรในบริษัทก็จะแย่กับเธออีก และในเนื้อเรื่องของ part ที่แล้ว เธอจึงให้พอลส์มาจัดการ และการกระทำนี้ก็ได้ทำให้มีคนมาทำตำแหน่งหน้าที่แทนเธอ ซึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ไอทีคนใหม่ นั่นก็คือเวรอนพาร์คพระเอกใน DLC นั่นเอง ภาพตัดมาที่พอลีนได้อธิบายกับพวกเมอร์คอฟต่อว่า เรื่องที่เวรอนทำการแฉเมอร์คอฟก็ทำให้รู้สึกว่าเมอร์คอฟเริ่มจะรับมือยาก และไหนจะมีสิ่งที่ในชีวิตนี้พวกเขาไม่เคยคิดว่าจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมาได้ ซึ่งในเล่มนี้จะมีการบรรยายให้เราได้เข้าใจถึงตัวละครอีกหนึ่งตัว ที่ก็สำคัญมากๆใน Outlast นั่นคือบิลลี่โฮปร่าง host ของ Walrider นั่นเอง ประเด็นที่น่าสนใจ พอลีนไม่ได้คิดแบบเดียวกับคู่หูของเธอ พอลมาริออน จึงทำให้เรื่องเริ่มซับซ้อนขึ้นไปอีก ประเด็นของพอลมาริออน การที่เขาทำงานให้เมอร์คอฟ ทั้งๆที่รู้ว่าบริษัทมันแย่ เพราะเขาไม่ต้องการให้ลูกสาวของเขาต้องเสียชีวิตเหมือนกับภรรยาของตนเอง เมอร์คอฟใช้จุดอ่อนนี้ของมาริออนในการบีบบังคับให้เขาทำงานสกปรกให้กับพวกเขาต่อไป เพื่อแลกกับการที่ลูกสาวของเขาได้รับการรักษาพยาบาลที่จำเป็นครับ The Pauls ต้องไปเก็บกวาดพื้นที่ใน Mount Massive Asylum ในภาคแรกของ DLC ในเนื้อเรื่องพอลีนได้โดนเจ้าหน้าที่ถามข้อมูลกับเธอว่าแล้วไมล์อัพเชอร์ล่ะพระเอกจากภาคแรก และไซมอนพีค็อกคนที่ได้รับข้อมูลของเวลอนไปนั่นเอง เธอต้องไปตามล้างตามเช็ดกับสิ่งนี้ที่เวลอนทำก่อนจะมาถึงบ้านของบิลลี่พวกเขาเจอรถที่เวลอนขับมาและไปจอดเอาไว้แต่ไม่เจอเบาะแสอะไรมากนักอาจเป็นเพราะว่าเขาได้โบกรถข้างทางทำให้การตามตัวเขาเป็นเรื่องที่ยากขึ้นไปอีกหลังจากเหตุการณ์วุ่นวายใน Mount Massive Asylum ที่ Miles Upshur เข้าไปเกี่ยวข้องและ Walrider ได้ทำลายล้างไปมาก The Pauls ถูกส่งไปตรวจสอบเรื่องราวของ Walrider และ Billy Hope ระหว่างการสืบสวนที่นาท็อป Pauls ได้พบเบาะแสที่น่าตกใจนั่นคือบัญชีธนาคารของ Miles Upshur ถูกเข้าถึงการใช้งานจากเสาสัญญาณโทรศัพท์ที่ตั้งอยู่ใกล้บ้านรถลากของทิฟฟานี่โฮปแม่ของบิลลี่การค้นพบนี้คือหลักฐานสำคัญที่ทำให้พอลส์และเมอร์คอฟเริ่มสงสัยและเริ่มเชื่อมโยงไมล์อัพเชอร์เข้ากับวอลไรเดอร์หลังเหตุการณ์ที่ Asylum พอลส์ไปตามหาทิฟฟานี่แม่ของบิลลี่และเริ่มถามคำถามเค้นข้อมูลตรวจสอบข้าวของในบ้านพร้อมกับวิเคราะห์สิ่งที่เธอเล่าแต่ว่ามันดูแปลกๆชอบกลจนกระทั่งทิฟไม่พอใจและไล่พวกเขาออกไปจากบ้านซะในขณะที่เดินออกมาจากบ้านพอลมาริออนได้เห็นอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังของเขาซึ่งพอลเป็นคนเดียวที่เห็นครับและพอลีนได้ส่งคนมาเฝ้าดูทิฟฟานี่เอาไว้ในระหว่างที่พาร์คได้ทำการเขียนข้อมูลโจมตีเมอร์คอฟ เมอร์คอฟก็สวนกลับไปกับข้อมูลแย่ๆของพาร์คแล้วก็มีคนของพอลีนที่จับตามองแม่ของโฮปอยู่ติดต่อมาบอกว่าเขาเจอผู้ชายนั่นก็คือแฟนของทิฟฟานี่นั่นเอง เขาได้เข้ามาและทะเลาะเพราะเขารู้ว่ามีคนอื่นมาบ้านและได้ทำร้ายร่างกายเธอและบางสิ่งบางอย่างได้จับตามองการกระทำนี้อยู่ในระหว่างที่ผู้ชายคนนี้กำลังเดินขึ้นรถจะขับออกไปเขาพบว่าเขาไม่ได้อยู่ในรถคนเดียวบิลลี่ได้ปรากฏตัวและฆ่าเขาอย่างโหดเหี้ยม คนของพอลีนได้จับตามองการกระทำนี้เธอบอกว่าให้เขาเข้าไปดูใกล้ๆและเห็นอะไรคนของเธอบอกว่าเขาเห็นวอลไรเดอร์จากนั้นก็โดนบิลลี่ฆ่าต่อมาบิลลี่ได้ปรับเปลี่ยนข้าวของบางอย่างและได้เดินเข้ามาหาแม่ของเขาแต่ทิฟเธอดูหวาดกลัวและบิลลี่บอกว่าเขาจะเป็นเด็กดีของแม่และปกป้องแม่เอง พอลีนบอกว่าวอลไรเดอร์คือสิ่งที่เมอร์คอฟหวังผลไว้สูงมากแต่พวกเขาก็ได้เตรียมการรับมือกับมันไว้ด้วยสองพอลได้เดินเข้าไปในบ้านเพื่อถามเธอแต่เธอก็ยังเหมือนเดิมยังคงไม่บอกอะไรพวกเขาอยู่ดี พอลที่เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของสิ่งของและของเล่นได้เปลี่ยนไปจึงรู้ได้เลยว่าบิลลี่อยู่ที่นี่แน่นอน เมื่อพอลีนทราบว่าพอลมั่นใจมากจึงได้ทำการบอกว่าแท้จริงแล้วเนี่ยบิลลี่ไม่ได้ป่วยหรอกแต่ว่าแม่เธออยากได้เงินจากการส่งตัวบิลลี่ให้โรงพยาบาลต่างหาก บิลลี่ปรากฏตัวขึ้นแล้วบอกว่าเขารักแม่นะและได้ทำการระเบิดเธอจากข้างใน พอลวิ่งออกมาและพอลีนบอกว่าทำการเปิดเครื่องโจมตีซะ เมื่อเครื่องโจมตีได้ทำลายวอลไรเดอร์ให้หายไป แต่พอลลางสังหรณ์ของเขายังคงไม่เชื่อว่ามันหายไปแล้วจริงๆ แต่นี่มันเป็นแค่การเปลี่ยน host ของมัน ซึ่งตอนนี้ host ของมันก็น่าจะไปอยู่ในฝูงมดนับล้าน